สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับชาว TrickRoom อีกแล้วนะครับ ในศึกโปเกมอน GYM Battle นะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งซ้ายนะครับ เป็นคุณตูนนะครับ ใน deck เอ่อ โอ้โห มาแปลกๆนิดนึงครับ เป็น deck นักรบเหล็กนะครับ น่าจะเป็น deck อนาคตนะครับ ฝั่งขวาเป็นสแตมนะครับ เล่น deck โดราเพาครับ โอ้โห แล้วเริ่มก่อน บอกเลยว่ามือดีจัดครับ มีโปรฟินสองใบครับ เลือกมาเป็นโรรามพิชยะครับสามตัวกับ เอ่อ โยมาวารุครับ บอกเลยครับ พร้อมระเบิดตูมตามครับ แล้วเข้า turn ของตัวนะครับ ใช้เปปเปอร์ครับ ดูซิว่าจะเล่นเป็น deck แบบไหนครับ เทคโนเรด้าครับ กับบูสอนาคตนะครับ อันนี้จะทำเอ่อถ้าติดให้โปเกมอนอนาคตนะครับ จะทำให้ตัวนั้น ค่าหนีครับหายไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอ่อเทคโนเรด้าอ๋อ มันบวก ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ damage นะสำหรับ boost อนาคตครับ ใช้เทคโนเรด้าครับ ทิ้ง หนึ่งใบครับ ทิ้งพลังงานครับ หาโปเกมอนอนาคตขึ้นมือ สองตัวครับ เรียกเอ่อเลือกมาเป็นเอ่อหัวเหล็กครับ หัวเหล็กกับมิไรดอนอนาคตครับ แล้วติด boost อนาคตไปที่นักรบเหล็กครับ แล้วติดพลังงานพลังจิตไปที่มิไรดอนใช้มิสเซรีการ์เด้นครับ ทิ้งพลังงานหนึ่งใบครับ จั่วตาม จั่วให้มือเท่ากับโปเกมอนพลังจิตที่อยู่บนกระดานครับ นี่เมื่อกี้จั่วสองนะครับ แล้วหนีครับ เอามิไรดอนขึ้นไปตีครับ ตีหกสิบครับ น็อกพอดีครับ ตัวเองตีสี่สิบครับ หัวเหล็กบวกพลังให้กับโปเกมอนอนาคตอีกยี่สิบครับ เป็นหกสิบ damage แล้วก็ชาร์จพลังงานครับ จากใน deck สูงสุดสองใบครับ ให้กับโปเกมอนอนาคตครับ แล้วติดพลังงานไปที่นักรบเหล็กตัวละหนึ่งใบนะครับ เข้า turn สแตมครับ ใช้เป็นโทโกะครับ อย่าบอกนะว่าจะโตเลยครับ เลือกมาเป็น Neo Upper Energy ครับ แล้วเลือกมาเป็นโดรอนจิครับ โอ้โห ถ้าเลือกพลังงานเอสเปซมาแบบนี้แสดงว่าโตได้แน่นอนครับ ใช้ลูกอมประหลาดครับโตเป็น นี่นะครับ โดลเพา อี เอ็กซ์ ครับ ใช้โดนจิครับ คำสั่งสอดแนมเอาลิเลียขึ้นมือนะครับ สอดแนมสองใบหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบ ไว้ใต้กองนะครับแล้วตีนะครับ สองร้อย damage ครับ เมื่อกี้วาง โยมาวารุอีกหนึ่งตัวครับ ตีสองร้อยแล้วหยอด damage ไปที่ตัวหลังตัวละยี่สิบเลยครับ เอาเป็นนักรบเหล็กขึ้นมานะครับ อืมอ๋อเมื่อกี้ลืมหยิบไพ่ครับลืมหยิบไพ่ หยิบไพ่สักหน่อยครับโอ้โห ลงเป็นมิว อี เอ็กซ์ ครับ เหมือนถือมิไรดอน หรือจะกด งานวิจัยครับ ลงเป็นมิไรดอนอีกหนึ่งตัวครับ เหมือนจะต้องตีชาร์จอีกหรือเปล่าเลือกมาเป็น พลังงานครับเปครับแล้วจั่ว จากมิสเตอรี่การ์เด้นครับทิ้งพลังงานแล้วจั่ว ตามโปเกมอนจิตครับ แล้วมือเหมือนจะไม่ดีหรือเปล่า เอ๋เฮ้ยเดี๋ยวครับ ปึ๊บ สับเปลี่ยนพลังงาน เอ้ยสับเปลี่ยนโปเกมอนครับ ใช้สองใบเลยนะ เท่ากับว่า turn นี้ยังไม่ได้หนีครับ ยังไม่ได้ติดพลังงานจากมือด้วยนะครับ อืม โหมือยุกยิกยุกยิกยุกยิกกันทั้งคู่ครับ มือนี่ยุกยิกยุกยิกจริงๆนะครับ คนพากย์เริ่มรำคาญลูกตาครับตอนนี้ แล้วจะทำยังไง โอ้โอ้มีไปแอบดูครับเหมือนจะมีดีโวครับ อยู่บนมือครับ แล้วจะยังไงต่อ ใช้ เทคโนโลยีด้าครับ ทิ้งนาจะโมไปครับหาโปเกมอน อนาคตครับ สองใบขึ้นมือครับเลือกมาเป็นนักรบเหล็กกับหัวเหล็กครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำยังไงกันต่อนะครับ แล้วยังไงครับ ผีเอ่อโยมาวารุข้างหลังนี่ก็เจ็บไปสี่สิบแล้วครับจากนักรบเหล็กเอ่อสองตัวนะครับ ถ้าลงแล้ว หนีไปวางได้ก็ จะทำให้น็อกได้นะครับ สำหรับโยมาวารุด้านหลังแล้วลงนะครับเป็นนักรบเหล็กครับ มือนี่ยุกยิกไม่หยุดครับแต่ละคน แล้วติด บูสต์หรือเปล่าหรือเปล่า ยังไงครับ หนีครับ อ้าวงงครับ อ๋อหนีไปแล้วหรือเปล่าใช้สับเปลี่ยนสองใบนะครับแล้ววางนะครับ ใช้ไปหามครับ พลังงานจาก ในกองทิ้งครับขึ้นมือครับแล้วติดไปที่นักรบเหล็กครับแล้วติดดีโวครับ ติดพลังงานไปจากมือแล้วหรือเปล่าพี่โอ้ไม่ใช่นะครับ ห้ามเหลี่ยมนะครับอันนี้ติดจากมิไรดอนนะครับ ตัวละหนึ่งครับ แล้วยังไงครับตี ดีโวเลยหรือเปล่า แล้วตีดีโวนะครับขึ้นมือครับแล้วก็ โดรอนจิด้วยนะครับขึ้นมือครับเทิร์นจั่วครับ อืม ตัวเป็นโดรอนจิครับแล้วใช้เป็น คำสั่งสอดแนมครับ ได้เป็น Counter Catcher ขึ้นมือนะครับ จะใช้ Counter Catcher ครับดึงนักรบเหล็ก ตัวข้างหลังขึ้นมาครับตัวที่เจ็บอยู่แล้วใช้ลิเลียครับ โอ้โห บอกเลยว่า ต้องหาลูกอมให้เจอละครับ โตเป็นซามายุรุครับ โตเป็นโดโรจิ สอดแนมอีกครั้ง โอ้ เลือกมาเป็นโบทาวนะครับ โตเป็นโดนจิครับ ใช้อีกครั้งครับ เอามาเป็นไฮเปอร์บอลนะครับ เทิร์นหน้าก็ น่าจะได้โตครับ ยังไงดีฮะ จะถอดพลังงานหนีก็ ค่อนข้างเสียดายนะครับแล้วเหมือนสแตมนี่จั่ว ไม่เจอพลังงาน พื้นฐานด้วยนะ เหมือนจะมีแค่ Neo Upper Energy เลยครับ แล้วผ่านเลยหรือเปล่าผ่านเลยครับ คราวนี้คุณตูนต้องมาหาวิธี เอาเองนะครับใช้เทคโนโลยีครับ รีดกองครับ เอาหัวเหล็กกับถุงเหล็กครับ ขึ้นมือครับ เทิร์นนี้ต้องได้ตีตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ตีจะบอกเลยว่า งานหยาบแน่นอนนะครับ ติดนะครับพลังงาน ใช้เอ่อ Wonder Pad ครับ ติดพลังงานจิตจากในกองทิ้งครับให้กับโปเกมอนพลังจิตบนเบนนะครับแล้วกดงานวิจัยครับ ต้องลุ้นพลังงานนะครับ จั่วเจ็ดยังไงต้องเจอนะครับ นั่นไงครับมาแล้ว มีเจ็ตจี้มีพลังงานทุกอย่างครับ Wonder Pad ก็มีครับ ยังไงดีครับฝั่งนู้นมือก็มีโทโกะ มีทาเคชินะครับโอฟิน หนีครับ วางยี่สิบ อ๋อขอวางเป็นลูกเต่าครับวางยี่สิบตัวไหนดี ตัวนั้นครับ ตัวที่ยังไม่โตนะครับ ติด Jet Energy ครับ ระหว่างตัวนั้นไปสี่สิบเป็นเอ้ยเป็นยี่ วางอีกยี่สิบเป็นสี่สิบครับ แล้วจะตีเลยหรือเปล่า ตีเลยครับ ได้ การรางวัลหนึ่งใบครับ แล้วสแตมอ๋อมาแล้วครับพลังงาน แปะโบทาวครับ อือหือ แล้วเมื่อกี้มองไม่เห็นครับมองไม่ทันว่าเอาอะไรขึ้นมือ แต่รอบนี้เป็นเห็นแล้วเป็นลูกโป่งนะครับ โตเป็นโยนัวครับ แล้วใช้โบทาวครับ เลือกมาเป็นเคฟฟี่ครับ โอ้โห บอกเลยว่า มีทุกท่าครับ ใช้โทโกะครับ เลือกเป็นพลังงานพื้นฐานพลังจิตนะครับ กับ น่าจะเป็นโดรอนจินะครับ แล้วโตแล้วครับ คำสั่งสอดแนมต่อครับ แล้วเหมือนจะเป็นนันจโมขึ้นมือนะครับ ติดพลังงานครับ แล้วติดลูกโป่งครับ ให้ โดรอนจิตัวหน้าแล้วเอาเคฟฟี่ไปวางเลยครับ อ้าว แล้วฝั่งนู้นครับ พื้นฐานทั้ง เออมีพลัง โอ้โห แล้วจั่วได้พามแคชเชอร์ครับ จั่วได้พามแคชเชอร์ครับ เอาผีขึ้นมาครับ อันนี้ขึ้นไประวาง แล้วจะเอาตายเลยหรือเปล่า จริงนี่ขึ้นไปตีได้นะครับ แล้วกด Wonder Pad ครับ เดี๋ยวพลังงานใบสุดท้ายครับ ติดที่นักรบเหล็กบนเบนซ์ครับหนึ่งตัว เอาข้างหลังน็อกได้หนึ่งตัวเลยนะครับเนี่ย แล้วหนีครับ โอ้โห ตัวนี้ขึ้นมาครับ แล้ววางไปอีกยี่สิบครับ เป็นแปดสิบครับ แล้วกด ติด Jet Energy ครับ วางอีกยี่สิบครับ เราตายเลยครับ แล้วจะตีตัวนี้เลยหรือเปล่า แล้วตีนะครับ สองร้อยยี่สิบ damage นะครับ แล้วสแตมบอกเลยว่ามาแล้วครับ ใช้ คำสั่งสอดแนมครับ แล้วได้เป็นคิจิครับ โอ้โห มือดีไปหมดครับ ตอนนี้ ใช้คิจิครับ แล้วก็ ทิ้งครับ เลือกมาเป็นโดลเพาครับ ตอนนี้ บนมือนี่เหมือนจะมีนันจโมด้วยนะครับ แล้วกดนันจโมเลย มาสแตมโชว์มือด้วยครับ ว่าเนี่ย <laughs> ลูมินัสอยู่ใต้ deck นะครับ ฝั่งคุณตูนเหลือหนึ่งใบครับ แล้วถ้าสแตม ได้ Counter Catcher หรือบอส ตีมิวได้นี่ก็ มือน่าจะโบนะครับ ไม่เอาตัวอะไรครับใช้ โดโรนจิครับ เฮ้ยใช้นกจั่วก่อนละกันนะครับ จั่วสามใบครับ คำสั่งบอสครับ อยู่ไหนครับ จริง Counter Catcher ก็ได้นะครับถ้าอยากไม่ ไม่อยากเปลือง แล้วบนมือเป็นอะไร Luminous Energy ครับ จั่วหมดแล้วนะครับ แล้วตีนะครับ สองร้อยครับน็อกพอดีครับ แล้วหกสิบ ตัวไหน โอ้ไม่วางกระจายครับวางยัดตัวเดียวนะครับโอ้โหวางเป็นเหยื่อให้อย่างนี้บอกเลยว่า ชอบนะครับ ใช้โบเท้าก่อนครับ ถ้ามี แต่เด็กพลังจิตส่วนใหญ่ต้องมีปีๆนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า น่าจะมีนะครับแต่ตอนนี้ยัง เรียกออกมาไม่ได้ครับ ติดพลังงานครับ จากมือแล้วก็ใช้ Wonder Pad ครับติดไปที่ แล้วทำมือไหว้ครับ จั่วสาม ต้องได้นะครับ เนสบอลครับ จั่วสามครับหนึ่ง ฟึบไม่ใช่ สองไม่รู้ สาม อือหือ ปฏิกิริยาแบบนี้บอกเลยว่าเหมือนจะไม่เจอแต่มีอะไรอะ มองไม่ชัดนะครับ มีนันจโมครับโอ้โห support ตั้งเยอะครับ แต่ได้นันจโมครับ โอ้โห สับเปลี่ยนก่อนครับอันนี้ขึ้นไปวางก่อนครับ วางยี่สิบไปที่เคฟฟี่ครับ แล้วก็สับเปลี่ยนพลังเอ่อสับเปลี่ยนโปเกมอนครับ ตัวนี้ขึ้นไปครับ บอกเลยว่า ตัวนี้ยังไม่เจ็บ แต่ถ้านันจะโม แล้วกด top deck มาเป็น โอ้โห แล้วตี ตีเลยนะครับสองร้อยครับโอ้โห แล้วตีสองร้อยยี่สิบครับ แล้วสแตมจั่วได้อะไร แวบๆเหมือนจะเป็นคำสั่งบอส โอ้โห โดนนันจโม แล้วกดคำสั่งบอสเลยครับ แล้วเลือกเป็นมิวขึ้นมาเลยครับ โอ้โห แล้วตีครับ สองร้อยแล้ววางหกสิบย้ายครับ โอ้โห แล้ว top deck เป็นเนสบอล
พี่ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe ช่อง trickroom หน่อยได้ไหม